พร้อมนะครับทุกคนไปเรียนวิทยาศาสตร์แล้วมีเกมให้เล่นอีกนะครับนะไปเรา อ่าครูโตก็เข้ามาแล้วโอเคอ่ะทุกคนมาดู เจอรูปภาพครูเปียกสีขาวหรือยังใส่ชุดเสือสีขาวหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วค่ะ
อ้า วโอเคนะครับนะ
ครับ
character character ของครูเปียกนะจะต้องมีตุ๊กตาการทดลองอยู่นี่ตุ๊กตาการทดลองอยู่เพื่อให้เราเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีมากนะครับนะอ้าวโอเคไปเรื่องเรียนกันเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเกมให้เล่นวันนี้แต่วันนี้นักเรียนต้องช่วยกันเขียนด้วยนะไม่เยอะหรอกนะครับนะไปครับเรายังอยู่ในเรื่อง เอ่อใครเปิดไมค์อลิสอลิสเปิดปิดไมค์ให้หน่อยครับอลิสอลิสครับ อ่ะคราวนี้วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการดูดซับน้ำของวัสดุเหมือนเดิมครับเรื่องเดิมอยู่แต่ว่า แต่ว่าเราเนี่ย จะรู้มากขึ้นนะครับนะ เดี๋ยวแป๊บนะครับให้อลิสปิดไมค์ก่อน
เข้าไปได้ไง
อ่ะเรื่องนี้นะครับก็จะพูดถึงมาตรฐานตัวชี้วัดวสองปสองทับหนึ่ง เปรียบเทียบสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุโดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์หรือการทดลองเนี่ยแหละครับนะและระบุสมบัติเนี่ยการดูดซับน้ำของวัสดุไปประยุกต์ใช้ทำวัตถุในชีวิตประจำวัน นะครับตอนนี้น้องอลิสไม่ไม่ปิดไมค์นะอาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามานะอยู่บ้างนะครับนะ เอาไปดูต่อครับ ความรู้ของเราก็คือเรารู้อยู่แล้วเราเรียนมาหลายครั้งแล้วว่าวัสดุที่ดูดซับน้ำน่ะมีผ้า กระดาษดินสำลีอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ วัสดุที่ไม่ดูดซับน้ำเช่นพลาสติกไม้โลหะยางแก้วหินนะครับนะนี่คือ วัสดุที่ดูดซับน้ำและไม่ดูดซับน้ำนะครับ
พ่อมานาน
น้องอลิสปิดไมค์ให้หน่อยครับน้องอลิสครับ
ก็ถามว่า
ปิดให้คงเปิดไมค์แล้วไปไหน
เอา ว่าง ว่าง ว่างเนาะ อย่างนี้ง่ายกว่า
เอาไปต่อทุกคนยังได้ยินเสียงครูเปียกไหมครับ
แล้วก็อะไรเนี่ยเฉลย
ทุกคน
สาม
ทุกคนยังได้ยินเสียงครูเปียกไหมครับ
ได้ยินค่ะ
วันที่สองคืนที่สอง
ได้ยินได้ยิน
อ่าโอเคอาจจะมีเสียงที่น้องอลิสลืมปิดไมค์เนี่ยมันเข้ามารบกวนเรานิดนึงนะ
วันที่สอง
แต่บีมันปัดได้แล้วอะ เอาบี
อ่าโอเคนาโนปิดไมค์เลยครับนาโน
เอาบี เละ
เอาไปต่อครับตอนนี้ ไปพูดถึงเรื่องนี้ต่อครับ อ้าวเก็บความรู้ทบทวนหน่อยอันนี้ก็คือยังทบทวนบ่อยๆให้เราจำให้แม่นวัตถุก็คือสิ่งของนะครับนะจำให้ดีนะอย่างเช่นหนังสือจักรยานดินสอกระเป๋าโทรทัศน์ตู้เย็นอะไรพวกนี้เป็นสิ่งของเขาเรียกว่าวัตถุนะครับจำให้แม่นนะต่อไปวัสดุก็คือสิ่งที่นำมาทำวัตถุคือนำมาทำสิ่งของไม้กระดาษพลาสติกยางโลหะดิน พวกนี้นำมาทำสิ่งของเขาเรียกว่าวัสดุ นะนักเรียนคิดว่านักเรียน สองคำนี้นักเรียนจำได้ไหมวัตถุกับวัสดุนักเรียนน่าจะเก่งแล้วนะครับนะอยู่กับครูเปียกนะโอเคไปกันต่อเลยครับ นี่ครับคือการบ้านที่เอาไปให้อ่านกับพ่อแม่นะครับนะเอ๊ะใครจะเป็นคนทดสอบกับครูเปียกก่อนอ่าใครดีเนาะไหนรู้พูดชื่อตัวเองขึ้นมาหนึ่งคนสิ
เนื้อ
อ่าโอเคฟ้าใสฟ้าใสอ่านคำแรกให้หน่อยครับ
เหลือง
เหลือง
ส้ม
ส้ม
ชมพู ขาว ฟ้า
อ่าฟ้าโอเคพอก่อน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 อ้าวคนต่อไปขออีกคนหนึ่งขอตัวอย่างอีกคนหนึ่ง
เหลือง
ใครพูดชื่อตัวเองขึ้นมาก่อน
เฟรมครับ
เอาเฟรมเฟรมก่อนเอาเฟรมก่อนนะเอาเฟรมบรรทัดที่สองอ่านว่า
เขียว
ไปเลย
ฟ้า ส้ม ชมพู แดง
โอ้ยอย่างนี้สายตายังดีอยู่สายตายังดีขออีกคนนึงขออีกคนนึงพูดชื่อตัวเองขึ้นมาก่อน
เฟิร์สครับ
ใครนะ
หนูครับ
อ่าเฟิร์ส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 ก่อนเฟิร์สบรรทัดที่สามเริ่มครับ เฟิร์ส น้องเฟิร์สบรรทัดที่สาม
ข้อที่สาม
บรรทัดที่สามชมพู
ข้อที่สาม
เอ้ย อ่านอ่านก่อนอ่านตัวหนังสือก่อนดำ
สีดำ
แดง
ดำ
เหลือง
เหลือง
อ่านต่อเลย
เหลือง
เขียว
อ่า
เขียว เขียวขาว
เขียว
เอ้ยอะไรอะไร เขาให้อ่านตัวหนังสือนะครับ
ชมพูชมพู
ชมพู
<laughs> พ่อช่วยใช่ไหมเอาคนอีกคนนึงใคร
เออ
เนยเนยเนย
อ้าวนาโนนาโนอ้าวเริ่มบรรทัดที่สี่ครับ
ยังไม่เห็น
ขาว
ขาว
ส้ม
ถ้ามัน safety ได้
ชมพู
เร็วๆดิเร็วๆ
ดีจริงๆมันก็
เขียว ฟ้า
อ้าวฝาให้อ่านให้เร็วนะครับนักเรียนอย่าคิดนานนะเอาขอคนสุดท้ายก่อนรอบนี้
มุกครับ
ใคร อ้าวฟุกเชิญครับฟุกฟุก
ชมพู ฟ้า ดำ เหลือง ขาว
อ้าวอันนี้ยังง่ายอยู่เดี๋ยวครูเปียกจะให้นักเรียนมาอ่านสีแทนตัวหนังสืออันนี้ข้ามไปก่อนเดี๋ยวไม่ได้เขียนกันอันนี้เดี๋ยวจะกลับมานะเดี๋ยวถ้าเวลาเหลือนะครับทุกคนเตรียมตัวคนที่ยังไม่ได้ตอบครูเปียกนะครับไปดูต่อ อันนี้จะเป็นเกมเดี๋ยวข้ามไปก่อนนะครับเกมข้ามไปก่อนนะ เกมเดี๋ยวเกมข้ามไปก่อนอ่ะมาดูนักเรียนเปิดหนังสือหน้าสามสิบเจ็ดนะครับเปิดหนังสือหน้าแบบฝึกหัดหน้าสามสิบเจ็ดเร็วทุกคนเร็ว อ่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน เออันนี้มันทับยังไงมัน เดี๋ยวก่อนนะครับทุกเรียน มันมีตัวหนังสือทับมา หน้าสามเจ็ดนักเรียน หน้านี้เราทำไปยังหน้าสามเจ็ด ฮัลโหล
และทำแล้วค่ะ
อ้าวทำแล้วนะครับทำแล้วครูจะข้ามไปก่อนเลยนะครับนะก็คือ มันมีพลาสติกผ้าไหม กระดาษแล้วก็อลูมิเนียมฟอยล์นะครับนะอ้าวโอเคไหนลองตอบพร้อมกันหน่อยสิเออสี่อย่างนี้อะไรดูดซับน้ำได้ครับ
ผ้าฝ้ายครับไม่ใช่ผ้าไหม ฝ้ายครับ
ผ้าครับ
ผ้าฝ้ายกับ
กระดาษ
ผ้าฝ้าย
กับกระดาษและอะไรดูดซับน้ำไม่ได้ครับ
อลูมิเนียมฟอยล์
อลูมิเนียมฟอยล์
อลูมิเนียมฟอยล์กับ
แล้วก็พลาสติกครับ
กับ
กับพลาสติกอ้าวตอบแล้วปิดไมค์ครับตอบแล้วปิดไมค์เลยโอเคคราวนี้นะครับ
พลาสติก ค่ะ
มาดูหน้านี้นะครับนะ เมื่อกี้หน้าเท่าไหร่เมื่อกี้หน้าสามหก อ่าคราวนี้ไปหน้า ไปดูตรงนี้ครับหน้าสี่สิบเลยครับพอเราข้ามไปแล้วนะครับนะนักเรียนเราทำไปแล้วมาถึงหน้าสี่สิบเขาให้เอาการทดลองหน้าสามเจ็ดมาตอบการทดลองหน้าสามเจ็ดก็จะมีอะไรครับนักเรียนดูครูเปียกนะครับนะมีพลาสติก มีผ้าผ้าฝ้าย มีกระดาษ แล้วก็มีอลูมิเนียมฟอยล์นะครับนะใครเปิดไมค์อยู่ปิดไมค์ให้หน่อยครับลูก ฟุกฟุกปิดไมค์ให้หน่อยลูก ฟุกครับ ฟุกครับปิดไมค์ให้หน่อยโอเคอ่านะครับนะทุกคนมาดูการทดลองหน้าสี่สิบเราทำการทดลองไปแล้ววันนี้เราจะมาเขียนเพิ่มเติมเรามีวัสดุสี่อย่างใช่ไหมพลาสติกผ้าฝ้ายกระดาษและอลูมิเนียมฟอยล์นะครับนะ เขาถามว่า สิ่งที่จัดให้ต่างกันในกิจกรรมนี้คืออะไรนักเรียน ในกิจกรรมที่ทดลองเอาเอาน้ำใส่แล้วดูดซับน้ำเนี่ย
แม่ไม่รู้
สิ่งที่จัดให้ต่างกันคืออะไรนักเรียนดูซิอันนี้เขาเรียกว่าอะไรสี่อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกวัตถุหรือวัสดุ ฮัลโหล
วัตถุ
อ้าวเขาเรียกวัตถุผิดเขาเรียกว่าอะไร
วัสดุ
ครับเขาเรียกว่าวัสดุนะครับนะสิ่งที่จัดให้ต่างกันในกิจกรรมที่เอาน้ำเอาเอาเอาสี่อย่างเนี่ยชุบน้ำเนี่ยซับน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าวัสดุก็คือ นะครับดูนี่คือการชุบชุบน้ำการจุ่มน้ำของวัสดุนะครับจะสังเกตว่าสิ่งที่จัดให้แตกต่างกันก็คือนะครับ วัสดุที่ดูดซับน้ำได้คือผ้าฝ้ายกับกระดาษอันนี้นักเรียนอันนี้นักเรียนเขียนตามเลยนะที่จริงครูอยากจะให้นักเรียนเขียนเองนั่นแหละนะครับนะกลัวนักเรียนสะกดผิดนะครับนะสองคือวัสดุที่ไม่ดูดซับน้ำก็คือพลาสติกกับอลูมิเนียมฟอยล์นักเรียนตอบได้แล้วเก่งมากอ่าตอนนี้นักเรียนเขียนเลยครับ สิ่งที่เขาจัดแตกต่างกันนะในการทดลองที่ที่เราได้ทดลองกันไปเมื่อวันก่อนนะครับนะ ที่มีแก้วสี่ใบอ่ะนะครับนะ อ่ะดูดซับน้ำได้ก็เป็นผ้าฝ้ายกับกระดาษนะครับ ดูดซับน้ำไม่ได้ก็จะเป็นพลาสติกกับอลูมิเนียมฟอยล์นะครับนะอ่าโอเคเขียนได้ยังเขียนยังอ่า ฮัลโหล เขียนอยู่ปะครับทุกคน
ยังอยู่ครับ
อ้าวเขียนอยู่นะเขียนอยู่นะอ้าวเขียนไป
ดูครับ
อยู่
อ่าตรงนี้นักเรียนตอบได้แล้วทุกคนเลยคราวนี้ก็เขียนได้ครับนะที่ครูเปียกเฉลยมาให้เพราะว่าพวกเราตอบได้หมดทุกคนนั่นเองนะครับนะ อ่านะครับเดี๋ยวจะมีให้เติมเองมั่งนะครับนะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนอ้าว ขณะที่นักเรียนเขียนไปด้วยนักเรียนดูกิจกรรมการทดลองของเก่าที่ภาพซ้ายมือ จะสังเกตว่าเขามี ข้อสองเขาจัดสิ่งที่เหมือนกันอะไรครับเหมือนกันครับดูในภาพการทดลองซ้ายมือ เขาจัดอะไรเหมือนกันหมดเลย ใครตอบครูเปียกได้ เอาแล้วเขาจัดอะไรเหมือนกันเร็วช่วยคิดหน่อยเร็วนักวิทยาศาสตร์ ข้อสองเขาจัดอะไรเหมือนกันเนี่ยดูในภาพดูในภาพซ้ายมือ
น้ำค่ะ
อ้าวเขาจัดน้ำเหมือนกันถูกต้องครับ
น้ำค่ะ
มีอะไรอีกอะไรที่เหมือนกันอีกมีน้ำเหมือนกันอะไรอีก
เก้าสิบใบครับ
ฮะ
ดัง
แก้สิบไหมครับ
อะไรนะลูก
แก้สี่ใบครับ
แก้วสี่ใบถูกต้องครับมีน้ำเหมือนกันมีแก้วสี่ใบ อะไรอีกอันนึงที่เราจะต้อง รอมันอะรอรอผลอะเขาเรียกว่าอะไร รอผล สิบถึงสิบห้านาทีเขาเรียกว่าอะไร
สังเกตครับ
ดูดซับค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดูดซับลูกเรียกว่าอะไรครับสิบถึงสิบห้านาทีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
สังเกตครับ
เขาเรียกว่าอะไรสังเกตเขาเรียกว่าอะไรสิบถึงสิบห้านาทีเนี่ยเขาเรียกว่ากี่โมงกี่ยามเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เว
ค่ะ
เว
เวลา
เวลานั่นเองนะครับข้อสองก็คือตามนี้เลยครับนักเรียนหนึ่งสิ่งที่เขาจัดให้เหมือนกันคือแก้วสี่ใบ
ครับ
นะครับปริมาณน้ำให้เท่ากันและก็เวลาที่สังเกตนั่นเองนะครับนะอ้าว
ข้อสองอะไร
เขียนเลยครับเขียนได้เลยนะเขียนตัวสวยๆได้เลยนะครับนะ
สอง
เขียนตัวสวยๆได้เลยนะครับ
สอง
แสดงว่านักเรียนเก่งและนักเรียนสามารถตอบว่าสิ่งที่จัดต่างกันได้และก็สิ่งที่จัดให้เหมือนกันได้อ่านะครับเก่งมากๆเลยนะครับ ใครเสร็จแล้วช่วยส่งเสียงตัวเองหน่อยว่า ฟุกเสร็จแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยครับส่งเสียงตัวเองครับนะ
เฟรมครับ
ใครเขียน อ้าวเฟรมเสร็จเรียบร้อยข้อสองเยี่ยมมากนะครับนะ อ่าเฟรมอ่านข้อสามให้ครูฟังหน่อยครับถ้าเสร็จแล้วอ่านข้อสามหน่อย
สิ่งที่ต้องสังเกตตลอดกิจกรรมนี้คืออะไร
อ้าวในภาพข้างซ้ายมือเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องสังเกตตลอดเลย ตลอดเวลาจนจบ คือสังเกตอะไรครับสังเกตอะไร ใครช่วยเฟรมหน่อยเร็วทุกคน ใครช่วยตอบหน่อยเร็ว
สังเกตน้ำครับ
สังเกตน้ำ
น้ำค่ะ
สังเกตน้ำตลอดเวลาและก็สังเกตอะไรอีกนอกจากสังเกตน้ำแล้ว
น้ำค่ะ สังเกตปริมาณ
สังเกตปริมาณน้ำแล้วก็สังเกตวัสดุมันทำไมลูก
ดูดซับน้ำครับ
สังเกตวัส อ้าวสังเกตว่ามันจะมีสองคำตอบนะครับสิ่งที่เราสังเกตตลอดกิจกรรมก็คือหนึ่งสังเกตปริมาณของน้ำในแก้วสองสังเกตว่าวัสดุเนี่ยมันดูดซับน้ำเข้าไปอยู่ในตัวมันไหมนะครับนั่นนั่นคือคำตอบนะครับเก่งมากครับที่ช่วยกันตอบอ่าตรงนี้นะครับอ่าไปเลยครับเขียนได้เลยนะการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิด และสองปริมาณน้ำที่อยู่ในแก้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวครูเปียกส่งเข้าไปในกลุ่มให้อีกทีนึงนะครับนะ เผื่อบางคนเนี่ยเขียนช้าเขียนช้าแล้วเดี๋ยวครูเปียกก็ช่วยในการ
ไปถึงไหนแล้วเราก็ยังรอเน็ตอยู่นั่นแหละ
อ่าใครเสร็จแล้วส่งชื่อส่งส่งเสียงตัวเองหน่อยชื่ออะไร ฮัลโหล ใครเขียนข้อสามเสร็จแล้ว
เฟรมครับ
เอาเฟรมอีกแล้ว ขอขอคนอื่นให้เร็วกว่าเฟรมหน่อยได้ไหมครับนะแต่เฟรมเขียนสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเร็วเนี่ย เร็วต้องสวยด้วยนะ นะครับนะอ่ะก็สรุปหน้านี้หน้าสี่สิบหน้าสี่สิบเขาก็จะสรุปการทดลองของซ้ายมือนี่ว่า สิ่งที่ดูดซับน้ำได้ดีนะครับก็มีผ้าฝ้ายกับกระดาษสิ่งที่ดูดซับน้ำไม่ได้เลยก็มีพลาสติกกับอลูมิเนียมฟอยล์นะครับนะ ข้อสองสิ่งที่จัดให้เหมือนกันนะครับในการทดลองครั้งนี้เขาเรียกว่ามีแก้วน้ำสี่ใบมีปริมาณน้ำเท่ากันและเวลาสังเกตต้องเท่ากันด้วยนะครับนะอ่าส่วนข้อสามครับสิ่งที่ต้องสังเกตตลอดเลยคือเอ่อวัสดุสี่อย่างเนี้ย เอ่อมันซึมซับน้ำได้หรือไม่แล้วก็ปริมาณน้ำที่อยู่ในแก้วเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับไปต่อนะลูกนะผ่านนะครับ ไปหน้าสี่สิบครับลูกอ้าวครูยังมีภาพการทดลองนี้อยู่ภาพการทดลองนี้อยู่นะครับนะให้สังเกตการทดลองนี้ไว้ตลอดเลยข้อสี่ครับ วัสดุใดดูดซับน้ำสีได้ดีที่สุดรู้ได้อย่างไรอ่ะอะไรครับที่ดูดน้ำสีได้ดีที่สุดครับเขียนเองครับเขียนเองเลยข้อสี่ครับไอ้ตรงคำว่าคืออ่ะเขียนเองครับ อะไรดูดน้ำได้ดีที่สุด ไม่ต้องบอกเพื่อนก็ได้ ให้ทุกคนเขียนกันเอง อะไรครับสี่อย่างนี้ พลาสติกผ้าฝ้ายกระดาษอลูมิเนียมอะไรดูดน้ำได้ดีที่สุดเขียนเองครับตรงนี้ อ่า รู้ได้จากอะไรเขาถามว่าดูดซับน้ำได้ดีที่สุดรู้ได้จากอะไรครับ ฮัลโหล เรารู้ได้ไงว่าไอเนี้ยดูดน้ำได้ดีที่สุดเลยเรารู้จากอะไรครับ ดูการทดลองเร็วดูสด
แก้วน้ำครับ
ดูจากแก้วน้ำมันทำไม
ปริมาณ น้ำ
ปริมาณน้ำมันจะทำไม
ดูจาก
ปริมาณ
ค่ะ
การทดครับ
ปริมาณน้ำจะ จะ
ลดลงครับ
จะ
ค่
ลด
ลดลง
ะ
ลงครับ
ลดลงดีที่สุดต้องลดลงมากหรือน้อยล่ะ
มากครับ
อ้าวถูกต้องครับอ้าวอ้าวเฉลยอ้าวเก่งมากครับนะผ้าฝ้ายจะเปียกน้ำและปริมาณน้ำในแก้วเหลือน้อยครับ
ครับ
แสดงว่าไอ้ตรงคำว่าคือเนี่ยคืออะไรนะไปเติมเองนะ ง่ายๆนะครับนะผ้าฝ้ายเนี่ยเปียกน้ำ
เรียนตามครูไปก็เธอวิวอะไม่ทันครูหรอกโน่นครูไปเคาะอะไรแล้ว
อ้าวใคร ใครครับเนี่ยใครเร็วเอาโฟวิวเร็วเรียนตามครูเปียกเร็วนะครับนะ เดี๋ยวจะมีเทปแต่เทปมันจะสู้สดไม่ได้หรอกนะลูกนะสดมันจะสนุกกว่าเยอะนะครับ อ่ะ ผ้าฝ้ายจะเปียกน้ำและปริมาณน้ำในแก้วก็จะเหลือน้อยที่สุดเลยครับนะอันนี้เขาเรียกว่าดูดซับน้ำได้ดีที่สุดใครเสร็จแล้วส่งชื่อมาครับ ใครเขียนเสร็จแล้วส่งชื่อนะครับ
แต่เต็มแล้ว
เกมครับ
มีมีใครก่อนเฟรมนะเมื่อกี้มีใครพูดก่อนเฟรมนะ
ค่ะ
ใครนะ เสียงไม่ชัดแล้วลูก
ค่ะ
ไม่ไม่ค่อยได้ยินอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับนะก็มีคนเสร็จแล้วนะครับนะก็คือผ้าฝ้ายเปียกน้ำและดูดน้ำน้ำได้ดีที่สุดจากกิจกรรมการทดลองนี้ข้อห้าครับ ค้นพบอะไรเกี่ยวกับการดูดดูดซับน้ำของสีของวัสดุนี้นะครับอ่านให้ดีฟังให้ดีนะคำถามนะครับเมื่อจุ่มวัสดุแต่ละชนิดลงในน้ำสีแล้วยกขึ้นพบว่าวัสดุที่ดูดซึมซับน้ำได้ดีคือ คืออะไรจากการทดลองนี้นะครับนะตอบเอง ตอบเองครับ วัสดุที่ดูดซับ
ครับ ครับ
ดูดซับน้ำได้นะดูดซับน้ำได้นะห้ามบอกเพื่อนนะครับสองอย่างเขียนเลยครับ เขียนเองได้ไหมลูก เขียนเองได้ไหมครับ ดูดซับน้ำได้ดีสองอย่างจากการทดลองนี้เร็ว ถ้าใครเขียนเองไม่ได้ให้เปิดไปหน้าสี่สิบนะหน้าสี่สิบจะมีให้ดูนะ หน้าสี่สิบที่เขียนเมื่อกี้นะครับนะดูดซับน้ำได้มีสองวัสดุคืออะไร เอาละใครไม่มีพ่อแม่ช่วยก็ ช่วยตัวเองก่อนครับนะลูกมันง่ายลูกไม่ยากหรอกนะ ดูดซับน้ำได้เอาช่วยกันตอบหน่อยสิเอาตอบปากเปล่าครับ ดูดซับน้ำได้มีหนึ่ง หนึ่ง เอาเงียบหมดเลย
ครับ
ทุกคน
ครับ
หนึ่งผ้าฝ้าย
ไปครับ
สอง
ครับ
กระดาษครับ
กระดาษครับเก่งมากครับถูกต้องครับสังเกตจากอะไรครับทำไมต้องผ้าฝ้ายกระดาษถึงดูดซับน้ำได้สังเกตจากอะไรครับ
น้ำในแก้วค่ะ
น้ำครับ จากน้ำที่ในแก้ว
น้ำที่ในแก้วเหลือน้อยลงใช่ไหมครับอ้าวเลยเขียนเลยครับปริมาณน้ำในแก้วนั่นเองนะครับนะปริมาณน้ำในแก้วเหลือน้อยลงนะครับนะอ่าใครจะเติมคำว่าเหลือน้อยลงก็ได้นะ
ปริมาณ
ปริมาณน้ำในแก้วอาจจะเหลือน้อยลงก็ได้เอาเลยครับหน้าสุดท้ายแล้วครับหน้าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเร็ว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  ปริมาณน้ำในแก้วนั่นเองอ่ะต่อไปบรรทัดต่อไปก็ถามว่าวัสดุที่สุด ดูดซับน้ำได้ดีที่สุดครับ ดีที่สุดคืออะไรเนาะ ดีที่สุดคืออะไรเนาะตอบเองครับหนึ่งอย่าง
ค่ะ
อ้าวเขียนเองเขียนเองครับท่านเขียนเองเลยเขียนเองเลยครับดูดซับน้ำได้ดีที่สุดครับหนึ่งอย่างครับเอาละตอนนี้จะเป็นปัญหาสำหรับคนที่ฟังช้าเมื่อฟังช้า นักเรียนอ่านหนังสือไม่ออกนักเรียนจะมีผลต่อการเรียนทันที นะครับฟังครูเพชรให้ดีนะใครที่ฟังช้าแล้วทำไม่ทัน จะมีผลต่อการอ่านหนังสือทันทีเพราะบางคนอ่านหนังสือไม่ได้จะย้อนกลับไปอ่าน ข้อความเดิมไม่ได้นะครับนะก็จะเป็นปัญหาตรงนี้หน่อยนะครับนะฝึกอ่านหนังสือหน่อยนะครับ วัสดุที่ดูดซับน้ำได้ดีคือหนึ่งอย่างเท่านั้นครับที่ดูดน้ำได้ดีสังเกตจากอะไรครับ ตอบหน่อยสิไอ้ที่ดูดซับน้ำได้ดีเนี่ยสังเกตจาก
น้ำที่ลด ลง
สังเกตจาก จากปริมาณน้ำทำไมครับ
น้ำที่ลดลง
น้ำที่ลดลงน้อยที่สุดด้วยนะต้องตอบว่าน้อยที่สุดด้วยนะ
ครับเหลือน้อยที่สุด
ถ้าใครตอบว่าน้ำในแก้วเหลือน้อยแต่ว่ามันยังไม่ถูกที่สุดมันต้องบอกว่าเหลือน้อยที่สุดด้วยนี่โอเคใครเสร็จแล้วส่งเสียงเลยครับนะ ใครเสร็จแล้วส่งเสียงชื่อตัวเองหน่อยครับ
ค่ะ
พัด
เฟรมครับ
เปรมครับโอเคแสดงว่ามีคนเสร็จแล้ว
บัญชิตาค่ะ
ปันทิตาครับดีมากครับ อ่าโอเคครับ บางคนครูเปียกอาจจะไม่ค่อยได้ยินชัดนะในการตอบนะครับนะ
หนูค่ะ
อ้าวต่อไปเลยครับ วัสดุที่ดูดซับน้ำสีไม่ได้ครับสองอย่างครับสองอย่างครับเอาแล้วเขียนเองครับจากการทดลองนี้ดูดซับน้ำไม่ได้ เอาแล้วอะไรเอ่ย
อะไร
พลาสติกกับกระดาษฟอยล์
อ้าวเขียนเองนะเขียนเอง
พลาสติกกระดาษฟอยล์ครับ
อ้าวเก่งมากครับเก่งมากเก่งมากแต่ถ้าใครเอ๊ะตอบไม่ได้เขียนไม่เป็นให้นักเรียนเปิดไปหน้าสี่สิบ
นี่
เปิดไปหน้าสี่สิบที่เราเขียนเมื่อกี้ไงนะครับนะ
เราได้สักที หิวจัง
อ่ะ และอันสุดท้ายครับ ทำไมถึงดูดซับน้ำไม่ดีครับ สังเกตจากอะไรครับ
น้ำค่ะน้ำใน
สังเกตน้ำ
ลดลงครับ
แก้วค่ะ
น้ำมันจะทำไม
มันไม่ลดลงค่ะสังเกตปริมาณน้ำน้ำไม่ลดลง
น้ำไม่ลดลงถูกต้อง อ้าวเก่งมากครับน้ำในแก้วเหลือเท่าเดิมหรือไม่ลดลงก็ได้นะครับตอบได้สองแบบนะตอบได้สองแบบนะครับนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือการทดลองที่เราจะต้องมาสรุปผล กันแบบนี้ใครแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราครูเปียกส่งเข้าไปแล้วนะครับสำหรับคนที่เขียนช้า คนที่เขียนช้าครูส่งเข้าไปแล้ว ครับนะอ้าวโอเค นะ ใครเขียนช้าก็ไปดูในไลน์กลุ่มเอาแล้วกันนะครับนะเพราะว่าครูเปียกส่งเข้าไปแล้วนะครับ อ่ะมีคนเสร็จหรือยังเนาะ มีคนเสร็จหรือยังเนาะ
ปันตาค่ะ
ปันทิตาเก่งมากครับนะอ่ะคราวนี้ใครไม่เสร็จเนี่ยไม่เป็นไรนะเพราะว่าครูเปียกส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มแล้วสามารถไปเขียนเขียนต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวเวลาหมดนะครับนะ อ่าโอเคเดี๋ยวครูเปียกจะได้พาไปเล่นเกมกันนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวทุกคนเอาเอาในไลน์กลุ่มครูไปเขียนต่อนะครับนะไปต่อเลยครับลูก ก็ไปดู สรุปหน่อยสรุปหน่อยนะครับวัสดุที่ดูดซับน้ำได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้ากระดาษสำลีดินพวกนี้นะครับนะฟองน้ำก็ได้ฟองน้ำก็ได้นะครับนะ วัสดุที่ไม่ดูดซับน้ำก็เช่นพลาสติกไม้โลหะยางแก้วหินอ่าพวกนี้คือไม่ดูดซับน้ำเลยนะครับตรงนี้เราเรียนรู้แล้วรู้ดีมากๆเลยนะครับนะก็ วัดผลคุณเปียกก็จะดูจากการตอบคำถามว่านักเรียนตอบได้ดีไหมทำแบบฝึกหัดทำถูกต้องไหมแล้วสรุปผลสรุปถูกต้องไหมนะครับนะตรงนี้ก็เก่งมากๆไปรวมไปเล่นเกมกันนะครับนะนักเรียน ย้อนขึ้นไปย้อนขึ้นไปย้อนขึ้นไปหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวนักเรียนดูเกมครูเปียกเร็ว เอาละ ก่อนจะไปเกมอ่านอ่านนี้ก่อนไหมทุกคนอ่านก่อนไหม อ่ะทุกคนใคร
อันต่อใคร
ใครยังไม่เสร็จเนี่ยใครยังไม่เสร็จเดี๋ยว
ให้นักมาก
ใครยังไม่เสร็จเดี๋ยวดูใน
เหลืองส้ม
ดูในไลน์กลุ่ม
ไม่
ชมพู
เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ขาว ฟ้า
ใจเย็นใจเย็นอ่ะ
เขียว
ทุกคนต้องมีการเสียสละ
เสร็จแล้วครับ
นักเรียนนักเรียนทุกคนต้องมีการเสียสละปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ปิดไมค์
เหลืองเหลืองเขียว
ถามครูไก่นะครับใช่ครับ
ชมพู
ปิดไมค์ก่อนครับปิดไมค์ก่อน ใครปิดไมค์จะให้อ่านใครปิดไมค์จะให้อ่าน
ครับ เหลือง
ครูทำไมไม่โหลดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนล่ะครับ
ขาว
โหใครเปิดไมค์เนี่ย เสียงดังมากเลย ใครอ่านไปแล้วขออนุญาตฟังเพื่อนอย่างเดียวนะครับนะใครอ่านรอบแรกไปแล้วขออนุญาตฟังเพื่อนอย่างเดียวนะครับอ่ะคนแรกที่ใครอยากจะอ่าน บอกชื่อตัวเองครับ
ศิลป์ครับ
ใครนะ
ครูครับ
อ้าวออมสินก่อนอ้าวออมสินก่อนออมสินอ่านบรรทัดบนครูเปียกให้อ่านแต่สีนะ
ออมสินครับ
ห้ามอ่านตัวหนังสือ ให้บอกว่ามันสีอะไรอ้าว บอกเลยครับ
สีเหลือง สีส้ม สีชมพู สีขาว สีฟ้าครับ
ผ่านครับให้อ่านแต่สีนะครับนะเอาคนต่อไปครับ
หนูค่ะ
ใครละหนูอ่ะ
ครับ
อาลิค่ะ
เอ่อเฟรมกับปันทิตาอ่านไม่ได้แล้วเพราะอ่านไปแล้วรอบแรกนะครับเดี๋ยวไปอ่านกับพ่อแม่เอานะครับนะ
เออครูครับ
ขอ อ้าวโฟวิวเชิญครับบรรทัดที่สองอ่านสีอย่างเดียวนะครับ
สีขาว สีแดง สีเขียว สีดำ และ สีเหลืองครับ
ครับถูกต้องครับแสดงว่าสายตาท่านยังดีอยู่สายตานักเรียนยังดีอยู่คนต่อไปคนที่สามครับ
ยี่หว่าค่ะ
อ้าวยี่หวาเชิญครับยี่หวาบรรทัดที่สามครับอ่านแต่สีนะอ่านแต่สีนะ
ชมพู เขียว เหลือง ส้ม ขาว
เก่งมากครับนะเก่งมากคนที่สี่ครับ
เอ็มครับ
น้ำใส
บี เอ็ม ครับ บี เอ็ม ก่อน บี เอ็ม ครับเชิญครับ
ดำ ขาว
เร็วๆดิรีบเร็วๆ
ดำขาวฟ้า เขียว และแดงครับ
โอเคโอเคคนสุดท้ายครับรอบนี้
หนู
อย่าว่า
อลิสลา
มัน
ครับค่ะ
เวลาเขาถามมาอย่างเช่น
หนูหนูหนูอลิสลา
อ้าวอลิสลาเชิญครับ
ไม่ได้เลย
ฟ้า
รัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบ
สีฟ้า
ชื่ออะไรก็ยังไม่ได้เลย
สีเหลือง สีเขียว สีส้ม สีชมพู
เก่งมากๆครับนะเอาตรงนี้เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยไปฝึกอ่านเป็นภาษาเอ่อไปอ่านคำอ่านคำกับพ่อแม่แล้วก็อ่านสีกับพ่อแม่นะครับนะแล้วไม่ใช่เราอ่านอย่างเดียวให้พ่อแม่อ่านให้เราฟังด้วยเพราะบางทีพ่อแม่บางคนสายตาสั้นแล้วลูกแก่ บางทีท่านอายุเยอะแล้วเนี่ยอ่ะไม่ใช่แก่นะบางทีท่านอายุเยอะแล้วนะเขาอาจจะตาบอดสีก็ได้นะครับนะลองดูนะครับลองดูนะอ่ะไปที่เกมของเราครับเกมจับผิดครับ เกมจับผิดอันนี้เหมือนเดิมครับนักเรียนไปวงสิ่งที่แตกต่างนะครับนะ ไปวงสิ่งที่แตกต่างมาส่งครูเปียกเหมือนเดิมนะครับส่วนข้อสอบรีบทำส่งนะข้อข้อสอบวิทยาศาสตร์สามข้อนะครับนะ อย่าลืมนะครับ
ประกาศขีด
ส่วนอันนี้เป็นเกมเฉยๆนะครับเป็นเกมเฉยๆนะนะครับให้เราสังเกตเยอะๆฝึกสังเกตเยอะๆว่า
ไก่ ของญี่ปุ่น
สิ่งที่หายไป สิ่งที่หายไปนะครับคืออะไรนะ
ของ
ภาพต้นภาพต้นแบบนะจะเป็นภาพ
น่ารักมาก
ภาพต้นแบบจะเป็นภาพซ้ายมือนะครับนะภาพต้นแบบนะ ภาพต้นแบบจะเป็นภาพซ้ายมือภาพขวามือคือสิ่งที่หาย